สวัสดีครับ วันนี้เรามาบันทึกนะครับ <coughs> นี่คือห้องที่ผมนอนนะครับ ไม่ใช่ห้อง พ่อแม่นะครับนี่ครับห้องที่ผมนอนเป็นห้องของอานะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมเอาไว้แพ็กการ์ดที่ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับไว้ แพ็กการ์ด ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเล่นอะไรต่างๆ และนี่ครับที่แพ็กการ์ดของเรา วันนี้เราจะมาแพ็กการ์ดกันนะครับว่างๆว่างๆลืมเดี๋ยวขอจัดของก่อนนะครับ เดี๋ยวข้ามเลยดีกว่า โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ลืมได้งั้นเราวันนี้เราแกะ เมเทมโอ้ นี่นะครับ โอเคออกแล้ว นี่นะครับเป็นการ์ดวงบัสผมไม่รู้จักสักคน แต่ผมร้องเพลงได้แล้วผมก็ชอบวงบัสด้วย นี่การ์ดที่ผมชอบที่สุดว่าน่าจะเป็นใบเนี่ย จุดนะครับ ผมต้องมือข้างนึงผมต้องถือกล้องแล้วครับอีกข้างผมก็ต้องไอ้นี้แล้วครับ อีกข้างผมก็ต้อง แพ็กการ์ด จริงจริงๆอ่ะผมมีน้องนะครับให้น้องมาตั้งกล้องให้ก็ได้แต่ว่า น้องผมมันไม่รู้เรื่องครับ เอาอัน นี่ครับนี่น้องคนนี้สวยมากเหมือนแฟรี่เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับอยากไปถึง50เร็ว ไปถึง กดผู้กดติดตาม50เร็วๆผมอยากไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับ นะครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้ทุกคน ผมลืมกดอัดครับ เนี่ยผมไปเอาสติกเกอร์คาปิบาร่าแล้วก็ อันนี้นะครับเดี๋ยวสติกเกอร์มันจะซ้ำกันนะแล้วผมก็จะแกะอันนี้ต่อนะครับขอโทษนะครับลืมอ่านขอโทษครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อน โอเคนะครับได้แล้ว ผมจะหยิบก่อนนะครับเอาเป็นน้องมาดีๆดูนะอันนี้มันซ้ำกันทุกวันเลยครับนี่ ซ้ำ อนุญาตปิดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับน้องแขกน้องหมีแบะน้องหมีเลยเนาะ โอเคนี่ครับ โอเคนะครับเก็บวางไว้เลยครับ แล้วจากนั้นผมก็จะปิด โอ้ ทุกคนครับผมมีคิดไว้แล้วว่าผมจะทำละคร นะครับแต่ว่าตัวผมอาจจะเป็นผู้หญิงนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นผู้ชายได้ไหมโอเคนะครับ ให้โหวตนะครับถ้าโหวตให้ทำละคร เม้นอีโมจิ ติ๊กถูก ไม่